เรื่องในวังสวัสดีค่ะ รัชกาลที่ สี่ ให้ตำรวจหลวงบุกจับสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม อริยสงฆ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านมีความเจนจบทั้งพุทธศาสตร์และไสยศาสตร์ค่ะ แล้วก็สันนิษฐานกันว่าท่านเป็นบุคคลที่สันโดษมักน้อย ไม่ยินดีในเกียรติยศชื่อเสียง การศึกษาของท่านก็เป็นไปเพื่อต้องการหาความรู้เท่านั้น เลยไม่นิยมสอบปริญญาธรรมค่ะ ในการเรียนของสมเด็จโตนั้นกล่าวกันว่าท่านเป็นอัจฉริยะค่ะ เรียนจนไม่มีอาจารย์จะสอนให้ค่ะ เมื่อไม่มีผู้ใดสอนให้แล้วในที่สุดท่านก็เลยไปเรียนกับพระพุทธรูปในโบสถ์ค่ะ เมื่อเห็นว่าพอสมควรแล้วก็จะหยุดกราบสามครั้ง แล้วก็จัดแจงเก็บหนังสือห่อเทินศีรษะเดินไปจนถึงที่อยู่ของตน แล้วก็ประพฤติดังนี้ค่ะ มาเสมอไม่ได้ขาด ครั้นถึงเวลาเปิดสนามหลวง ท่านก็เข้าบัญชีแปลทุกปี เพราะสมัยนั้นหาพระและเณรที่เข้าแปลบาลีในสนามหลวงได้ยากค่ะ ในวัดหนึ่งๆค่ะ ก็จะมีสักแค่สามองค์หรือสี่องค์เท่านั้นค่ะ ฉะนั้นสมเด็จโตก็เลยเข้าแปลทุกปีนั่นเอง เมื่อสมเด็จโตแปลนั้นพวกกรรมการเนี่ยไม่มีใครทักเลยค่ะ แม้แต่รูปเดียว ซึ่งก็คงเนื่องด้วยเหตุผลสองประการค่ะ ประการแรกก็เห็นว่าท่านเป็นพระหลวง ประการที่สองก็เห็นว่าท่านมีความรู้บริบูรณ์เต็มที่ เมื่อท่านแปลพอจวนจะลงประโยคแล้ว ท่านก็ชิงกราบลาไปเสียทุกที จนบางทีกรรมการถึงกับต่อว่าว่าพี่ลึกจริงไม่เห็นมีใครว่าอะไรก็ลาไปซะเฉยๆ นอกจากนี้ยังไม่ปรากฏว่าสมเด็จโตเป็นปริญญานะคะในสมัยนั้น เพราะกล่าวกันว่าท่านไม่ยินดียินร้ายในลาภยศเลย คนทั่วไปกันเลยมักเรียกท่านว่ามหาโตค่ะ เพราะว่าเลื่อมใสในความปราดเปรื่องของท่าน แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่เรียกว่าขรัวโต เพราะว่าท่านชอบทำอะไรแปลกๆนั่นเองค่ะ สมเด็จโตหลีกเลี่ยงการสอบปริญญาแล้วก็รับสมณศักดิ์มาหลายรัชสมัยค่ะ จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อเจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จขึ้นครองราชย์ เจ้าฟ้ามงกุฎนี้นะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ค่ะ ท่านได้ทรงให้ประกาศหามหาโต โดยมีพระบรมราชโองการให้เจ้าเมืองฝ่ายเหนือฝ่ายใต้แล้วก็ตะวันออกตะวันตกทั่วราชอาณาจักรจับพระมหาโตส่งมายังเมืองหลวงให้ได้ พร้อมทั้งให้เจ้าคณะเหนือกลางใต้ออกตกค้นหามหาโต พระที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายมหาโตต่างก็ถูกจับส่งเข้าเมืองหลวงค่ะ จนกระทั่งข่าวพระเจ้าแผ่นดินประกาศจับมหาโตก็ดังไปถึงหูชาวบ้านชาวป่าในที่สุดค่ะ พระมหาโตกบดานอยู่ในดงพญาไฟนานถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ พอข่าวทราบเรื่องถึงหูท่านท่านก็อุทานออกมาบอกว่ากูหนีมา ยี่สิบห้า ปีทำไมเพิ่งมาประกาศจับถามไปถามมาก็เลยได้รู้ค่ะว่าเปลี่ยนแผ่นดินแล้ว พระมหาโตจึงไปโผล่ที่บ้านไผ่เมืองขอนแก่นค่ะ แล้วก็ให้ตำรวจหลวงนำตัวท่านเข้าบางกอก จนได้เข้าเฝ้ากับรัชกาลที่สี่ค่ะณพระที่นั่งอมรินทร์ท่ามกลางขุนนางข้าราชการ ครั้นรัชกาลที่สี่เห็นมหาโตก็มีพระราชดำรัสค่ะว่าเป็นสมัยของฉันปกครองแผ่นดินแล้ว ท่านต้องช่วยฉันพยุงพระบวรพุทธศาสนาด้วยกัน เมื่อเสร็จพระราชพิธีการแต่งตั้งแล้ว สมเด็จโต ก็ออกจากพระบรมมหาราชวังค่ะซึ่งท่านปฏิเสธขบวนเสลี่ยงที่มีคนหามค่ะเรื่องเล่ากันว่าถ้าเป็นสมภารแล้วเดินเองไม่ได้ท่านก็ไม่เอาถ้าไม่ยอมท่านก็จะไม่รับค่ะท่านก็ถือบาตรผ้าไตรแล้วก็บริขารแบกพัดไปเองจนถึงบางขุนพรหมและบางลำพูบอกลาพวกสัปบุรุษที่เคยนับถือมีเสมียนตราด้วงพระยาโหราธิบดีเก่าแล้วก็ผู้อื่นอีกมากมายค่ะแล้วท่านก็กลับมาที่วัดมหาธาตุเพื่อมาลาพระสงฆ์ทั้งปวงลงเรือกาบสีที่ได้รับพระราชทานมาแต่พระพุทธเลิศล่าข้ามไปกับผู้เป็นหลานค่ะสมเด็จโตหอบเครื่องไทยธรรมถือพัดยศและย่ามมาเองใครจะรับก็ไม่ยอมส่งให้เที่ยวเดินไปรอบๆแล้วก็ร้องบอกดังๆว่าเจ้าชีวิตทรงแต่งตั้งฉันเป็นที่พระธรรมกิติมาเฝ้าวัดระฆังวันนี้จ้าเปิดประตูโบสถ์รับฉันเถอะจ้าฉันต้องเข้าจำวัดเฝ้าโบสถ์จะเฝ้าวัดตามพระราชโองการรับสั่งจ้าสมเด็จโตแบกตาลปัตรพัดแฉกสะพายถุงย่ามสัญญาบัตรไปเก้ๆกังๆมือหนึ่งถือกาน้ำและกล้วยหวีหนึ่งพรุงพรังพวกพระก็นึกขบขันจะช่วยท่านถือเจ้าคุณธรรมกิติหรือสมเด็จโตค่ะก็ไม่ยอมพระก็เลยสนุกตามมุงดูกันใหญ่แห่กันเป็นพรวนเข้าไปแน่นข้างในโบสถ์บางองค์ก็จัดโน่นทำนี่ต้มน้ำบ้างตักน้ำถวายบ้างตะบันหมากบ้างกิตติศัพท์เกลียวกราวตลอดกรุงค่ะคนนั้นก็มาเยี่ยมคนนั้นก็มาดูเลื่อมใสในจัญญาบ้างเลื่อมใสในยศศักดิ์บ้างแต่ท่านก็ขึ้นกุฏิไปเงียบๆไม่ได้มีการประชุมพระลูกวัดเพื่อชี้แจงนโยบายอะไรครั้งนั้นมีเรื่องเล่ากันค่ะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปุจฉาเชิงสัพยอสมเด็จโตว่าเหตุใดขรัวโตจึงพยายามหนีการแต่งตั้งในรัชกาลที่สามแต่ทีนี้ทำไมถึงยอมรับล่ะไม่หนีไปอีกสมเด็จโตถวายพระพรว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามมิได้ทรงเป็นเจ้าฟ้าทรงเป็นแต่เจ้าแผ่นดินอาตมาจึงหนีพ้นเสียได้ส่วนมหาบพิตรพระราชสมภารเจ้าคือรัชกาลที่สี่นะคะทรงเป็นทั้งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินไฉนอาตมาจะหนีพ้นได้เล่าได้ยินเช่นนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงกับทรงพระสรวลในปฏิภาณของสมเด็จโตเลยทีเดียวค่ะ